อดสารนะคะบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้พ่นยาหยังเลย เก็บมากะเสร็จเสร็จขี้ฝุ่นหน่อยนึง ถ้ามีขี้ฝุ่นนะกินได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะกับป้ากา <laughs> มาฮอตกับว่าผิดเลยนะกามาพบกันคือเก่าพ้อกันคือเก่าในคลิปนี้เนาะค่ะกาสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะพี่น้องชาวลาวเฮาที่เข้ามาเบิ่งเนาะกาบ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันดนก็ถ่ายแต่คลิปได้ยินแต่เสียงบ่ได้ถ่ายหน้าเห็นเพราะว่า เกิดปัญหา <laughs> กับหน้ากับตาหน่อยนึงนะคะ ก็คือเป็นสิวเนาะไป ที่จำได้นะสิไปไปซื้อครีมในแบบเขาไล่ขายในเฟซในอย่างนะ ก็เลยซื้อมาใช้ใช้เทื่อเดียวแค่นั้นแหละค่ะ พี่น้อง คือสิวขึ้นเต็มหน้าเลย อันนี้คือ เซาไซครีมมาเป็นสองเดือนแล้วบ่ได้ใช้ครีมอย่างเลยนะคะ ก็เริ่มดีขึ้นมาก็ใช้น้ำมันมะพร้าวแล้วก็ยามเช้าๆก็ออกมาให้ แสงเช้าๆแบบนี้แหละค่ะ มาให้แสงแดดมันส่องหน้าเนี่ยคล้ายๆว่าฆ่าเชื้อค่ะนะแสงแดดนี่มันเป็นตัวที่ฆ่าเชื้อได้ดีที่สุด แล้วก็ บ่ต้องไปพึ่งสารเคมีอย่างนะคะ ก็บ่ได้ใช้ครีมอย่างมากก็คือดีขึ้นมาหน่อยนี่แล้วก็กำลังหาสั่งครีมตัวใหม่มาใช้แล้วก็คือครีมตัวนี้ศึกษามาแล้วเบิ่งมาแล้วกว่ากว่าสิซื้อก่อนที่สิซื้อมาใช้นะคะ ก็มาฮอตมาฮอตพระเจ้าเมื่อวานนี้ยังบ่ทันได้ใช้นะก็เลยมื้อนี้ ก็เลยมาออก หน้าสดๆให้เบิ่งเลยนะคะคืออันนี้คือมันดีไปแล้วนะมันจางไปแล้วแต่ก่อนนี้แบบเดี๋ยวสิขึ้นรูปให้เบิ่งนะคะว่ามันเป็นแบบใดเนาะมื้อนี้สิพามาเก็บมะเขือเทศนะคะหรือมะเขือเครือเนาะบ้านแม่จอยสิเอิ้นมะเขือเครือนะคะ เอ่อราชินีเนาะแต่ว่าลูกใหญ่เนี่ยเก็บส่งตลาดไปแล้วมื้อเช้านี้ส่งแม่ค้าไปแล้วมื้อนี้เขาเจ้าสั่งเขาเจ้าอยากได้ราชินีนะคะมะเขือเทศราชินีที่กินแบบสดๆเนาะก็เลยสิพามาเก็บพามาเบิ่งหน้าสดนำนะคะพร้อมที่ พร้อมที่จะเปิดเผยหน้าแล้วนะคะก็เริ่มดีขึ้นเนาะตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นคือตอนนั้นคือแพ้แห้งแพ้แห้งเลยนะคะ แห้งจนแบบ บ่กล้าออกกล้องนะไปเพราะว่าปกติแล้วแม่จอยสิออกกล้องให้ตลอดทุกคลิปแม่นบ่คะสิมาคุยกันตลอดทุกคลิป แก่พักเนี้ยพักหลังมาเนี่ยสังเกตได้เลยว่าสิได้ยินแต่เสียงแม่จอยแม่จอยบ่ได้ออกกล้อง <laughs> ก็เพราะเหตุเหตุนี้แหละค่ะย้านทุกคนตกใจเนาะแต่ตอนนี้มันไข้ขึ้นแล้วมันค่อยยังซัวแล้วมันดีขึ้นมาระดับนึงนะคะ แม่จอยก็เหตุวิธีนี้แหละค่ะใส่น้ำมันมะพร้าวล้างหน้าเสร็จหน้า แล้วก็ ยามเช้าๆก็ออกมาให้แสงแดดให้ธรรมชาติบำบัดนะคะก็ลึกะ รู้สึกว่ามันดีขึ้นเนาะมันได้ผลขึ้นนะคะตอนนี้ก็สั่งครีมมาใหม่ละศึกษาดีรอบคอบแล้วนะคะครีมตัวเนี้ยแต่ก่อนนี้เป็นคนที่แบบเห็นอย่างแล้วก็ซื้อซื้อซื้อเนาะมันก็ส่งผลต่อเจ้าของนะคะเนาะเว้าหลายไปเก็บมะเขือเครือกันนะคะเดี๋ยวสิพาไปเก็บเนาะไปไปเก็บมะเขือเครือกันนะคะอันนี้เนาะก็เป็นหมัก เขือเทศนะคะหรือว่ามะเขือเขือที่แม่จอย ได้ปลูกไว้ช่วงนั้นเนาะก็เริ่มสุกแล้วนะคะก็มีตัวใหญ่นะคะอันนี้เป็นที่พันธุ์ที่จากลูกใหญ่เลยโรงงานจากโรงงานเนาะก็คือเก็บไปแล้วเมื่อเช้านี้เก็บส่งแม่ค้าเพิ่นแล้ว เพราะว่าอีกสองสามมื้อแม่จอยสิลงไปสกลอีกนะคะก็เลยต้องรีบเก็บออกที่มันแดงๆเนาะเดี๋ยวกว่าจะกลับมาประมาณสามมื้อไปประมาณสามมื้อกลับมาเดี๋ยวมันสิสุกแห้งโพดเนาะอันนี้ก็สิมาเก็บ ราชินีคือกันไปส่งเขาเจ้าเนาะ เนี่ยถ้าเราเก็บเราเก็บแบบนี้นะคะ เก็บให้ให้ควันมันยังอยู่แบบนี้ให้คั่วมันยังอยู่แบบนี้มันสิมันสิเก็บไว้ได้โดนมันสิบ่ค่อยเน่ามันสิบ่ค่อยเสียนะคะต้องให้ควันมันอยู่แบบนี้ ถ้าเราสิเก็บไว้กินโดนๆนะ อันนี้ปลอดสารนะคะบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้พ่นยาอย่างเลยเก็บมากอะ เสร็จเสร็จขี้ฝุ่นหน่อยนึงถ้ามีขี้ฝุ่นนะกินได้เลยนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าไผ่มีพื้นที่หน่อยนะคะกระปลูกใส่กระถางปลูกใส่กระถางแล้วก็ปักลักขึ้นให้ก็ได้นะคะบ่จำเป็นต้องปลูกในสวนแบบคือแม่จอยเนาะก็ได้เนาะถ้าเราอยากมีไว้กินเองนะคะมะเขือเทศหรือมะเขือเครือเนี่ยก็เป็นเป็นพืชที่ เขาเจ้าปลูกขายแล้วเขาเจ้าใช้ยาฆ่าแมลงหลายอยู่ได้แต่ว่าแม่จอยบ่ได้ใช้เนาะนี่เพราะว่า แม่จอยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าพืชมันแข็งแรง มันก็บ่ค่อยเน่าบ่ค่อยเป็นอย่างหรอกเนาะเนี่ยเวลาเราเก็บเราก็เก็บ คือกองมัวๆเนาะนี่นี่เลยนะคะ มันสิอยู่ได้ดนนะถ้าเก็บไว้แบบเนี้ยถ้าเราเก็บแบบนี้นะคะ นี่เนาะอันนี้แม่จอยก็ปลูกโอ้หลายเดือนแล้วนะคะ กว่าจะออกลูกให้เราก็ใช้เวลาอยู่นะ นี่เนาะ นี่นะคะ เขาก็ ซึกว่ากล้องมัวมัว ไม่จากกระไซจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับขี้หมูนะคะ นี่ นี่เนาะก็แดงๆ ถ้าเราปลูกหลายกันราคาดีอยู่ด้วยค่ะเฮาค่ะ เขากินคล้ายๆเป็นแบบ ผลไม้เนาะกินในเชิงผลไม้นะคะ บำรุงบำรุงผิวนำได้เนี่ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเก็บมะเขือเทศราชินีนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ยังบ่แดงเต็มที่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาเจ้าฟ้าวอยากได้เนาะเขาเจ้า เขาเจ้าว่าเอามาโลดก็เลยเก็บให้เพิ่นนะคะ และอีกอย่างแม่จอยก็สิลงไปสกลนำสามมื้อก็เลยต้องเก็บก่อนเดี๋ยวมันสีแดงก่อนเนาะมันสีสุกแห้งนะคะนี่อันนี้เป็น ลูกใหญ่ นี่เนาะอันนี้เป็นลูกใหญ่นะคะ เหลือแต่อันเหลืองถ้าประมาณสามมื้อแม่จอยลงเมื่อสกลนะกลับขึ้นมาได้เก็บพอดีนะคะเนี่ยลูกใหญ่ เพราะว่าเก็บ ลูกแดงไปแล้วเมื่อเช้านี้เก็บไปส่งตลาดแล้วนะคะ อืม ถ้าเกิดว่าไผ่บ่มีพื้นที่ก็ปลูกใส่กระถางนะคะปลูกใส่กระถางซื้อ ซื้อเม็ดพันธุ์มาแล้วก็ ปลูกไว้ในกระถางไว้กินก็ได้นะคะ สองสามต้นก็พอกินแล้วเนาะถ้าเรากินนะคะ แล้วก็ปุ๋ยก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เนาะสำหรับคลิปนี้แม่จอยก็พามาเบิ่ง <laughs> มะเขือเทศราชินีที่ปลูกไว้เนาะบางคนถามเข้ามาว่าเป็นจังใดแล้วมะเขือเทศที่ปลูกไว้ออกหน่วยออกหมากสุกหรือยังได้เก็บหรือยังนะคะ แม่นี่ก็เลยถือโอกาสพามาเบิ่งเลยนะคะ กำลังได้กินรู้กำลังได้กินแล้วก็ได้ขายนะคะ เหลือกินแล้วก็เก็บไปขายเนาะนี่ แดงๆนะคะ กะขอฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่จอยมาอัปเดตให้เนาะ ดกค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งสวนมะพร้าวอยู่เมืองสกลเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเอ้าแม่หยังมาเจาะกินก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาเบิ่งนะคะ กดเข้ามาชมกดเข้ามาพอคลิปนี้เนาะกะ ขอขอบคุณหลายๆนะคะท่านที่ติดตามทุกๆท่านเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดี